สวัสดีครับเพื่อนๆมื้อนี้มี <laughs> ของนะครับผมเป็น ที่รอคอยมาโดนนะครับผม ส่งไปเคลมอยู่เมืองจีนนะครับผมเพิ่งจะกลับมาใช้เวลา เคลมอยู่ประมาณ สองเดือนนะครับผมเดี๋ยวสิมาเปิดให้เบิ่งว่า ข้างในนะครับผม เขาเปลี่ยนสินค้าให้เลยนะครับ อ่ะ เบิ่งกัน ว่าข้างในมันเป็น อีหยัง แทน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  แทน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  แทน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 กิมบอลครับเป็น ไม้กันสั่นนะครับผมที่ส่ง <laughs> ไปเคลมนะครับผมที่เมืองจีนนะ เขาส่งนะครับผมเขาบอกว่า เขาบอกว่าอ่ะเอาไทยดีกว่าเขาบอกว่านะครับผมเปลี่ยน เครื่องใหม่ให้เลยนะอ่ะผมมาแกะดูด้านในนะครับผม หน้าตานะครับผม อ่ะนะ เป็นกิมบอลยี่ห้อ อ่า มินิ โมซ่านะครับโมซ่า Essential Mini Thailand นะครับต่อไปนี้ก็จะได้ไปถ่าย คลิปวิดีโอนะครับอ่านะครับโมซ่านะอ่า ผมจำได้ว่า ไอ้เครื่องเก่าของผมนะผมได้ติด สติกเกอร์นะครับผม ติดสติกเกอร์ ของโมซ่าเข้าไปนะครับอันนี้น่าจะเป็นเครื่องใหม่นะครับผม ในชุดก็จะมีนะครับผมสาย ชาร์จแบตเตอรี่นะ อ่ะแล้วก็มีนะครับ ถุงใส่นะ แต่ว่าไม่มีนั่นนะครับไม่มีจะไม่มีอ่า อะแดปเตอร์นะไม่มีอะแดปเตอร์แล้วก็มีนะครับที่แถมมาเป็นขาตั้งนะครับขาตั้ง ใส่เข้าไปตรงท้ายนะครับอย่างเงี้ยอ่า ปึ๊บเวลาเราจะตั้งนะครับประมาณเนี้ยอ่ะนะครับเนี่ย อ่า ปุ่ม power นะครับอยู่ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเปิดลองเปิดดูนะครับผมปึ๊บ ไฟเข้าหรือไม่ หรือว่าเราต้องไปชาร์จก่อนนะครับผม <laughs> วิธีเปิดนะครับผมก็คือตรงนี้นะครับผมขยับหัวมันนะ ปึ๊บเลื่อนมาตรงนี้นะครับเลื่อนตรงนี้แล้วก็บิดนะครับ บิดอ่ะ เลื่อนตรงนี้นะครับแล้วก็บิดขึ้นมาปึ๊บ อย่างเงี้ยแล้วก็ล็อกเข้าไปในล็อกของมันนะครับ อ่ะเสร็จแล้วนะครับผมเข้าล็อกมันแล้วนะ อ่ะทีนี้ปึ๊บ แล้วก็เลื่อนอ่ะหมุนอย่างนี้นะครับอ่ะหมุนอย่างนี้ปึ๊บทีนี้เราก็ใส่ นะครับผมโทรศัพท์ ของเราตรงนี้อ่ะนั่นเองนะ ปึ๊บนะครับ โอ้ อ่ะ นี่หน้าตาจะออกมา ประมาณนี้อ่ะนะครับผม อันนี้ยังไม่ได้เปิดเครื่องนะ ไม่มีไฟ <laughs> อ่ามีมีไฟครับผมอ่าเห็นไหม อ่านะครับผมก็จะเป็นนะ ประมาณนี้นะครับผม เราก็เลื่อนซ้ายนะครับ เลื่อนขวาได้ประมาณนี้อ่ะเนี่ยนะครับปุ่มนะครับผมเลื่อนมันจะอยู่ตรงนี้นะครับเราจะวิสวิงไปทางซ้ายนะครับ เอออ่ามันก็จะหมุนเบงมันนะครับสวิงไปทางขวามันก็จะหมุนของมันนะครับผม ให้มันกลับมา <coughs> ที่เดิมนะครับผมเราก็กดปุ่มตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับกดตรงนี้ปุ๊บปึ๊บ ค้างไว้นะครับผม ปึ๊บ อ่า อ่าเฮ้ย อ่ากลับมาแล้วนะครับผมนะมันก็จะหมุนกลับมานะครับ เราจะสวิงขึ้นบนนะครับผมขึ้นล่างนะครับผมก็ได้นะอย่างประมาณนี้อ่ะนะครับ อ่านะครับผม ตัวที่เป็นไฮไลท์มันนะครับผมจะมีอยู่ที่ว่าเป็นอ่าเขาเรียก ฟังก์ชันอะไรไม่รู้นะครับผมมันจะหมุนควงสว่านได้นะครับ ประมาณนี้ปึ๊บไม่ใช่ ผมทำให้ดู ก็เป็นนะครับผมกิมบอลไม้กันสั่นสำหรับโทรศัพท์มือถือนะครับผมเวลาที่เราจะไป ถ่ายคลิปวิดีโออะไรนะครับผมก็จะทำให้นะครับผมคลิปวิดีโอของเรานั้น ไม่สั่นนะครับผมก็ช่วยได้ดีนะครับพอสมควรนะครับสำหรับกิมบอลไม้กันสั่น ทำให้วิดีโอนะครับไม่มีความสั่นสะเทือนนะครับน้อยลงนะครับภาพก็จะ smooth ขึ้นนะเวลาเราไปถ่ายคลิปวิดีโอนะครับผมที่เราต้องเดินไปเดินมานะครับผมขึ้นบันไดอะไรประมาณนี้เนาะก็จะทำให้นะครับภาพในการถ่ายคลิปวิดีโอนั้นนะครับผม มีความนะครับผม smooth ก็คือไม่สั่น วุบไม่ตาลายนะครับผมก็ประมาณนี้นะตอนนี้อ่าของเข้ามาใหม่นะครับผมแบตเตอรี่ก็มีน้อยนะครับเดี๋ยวผมจะไปชาร์จแบตเตอรี่ก่อนเดี๋ยวจะมา อ่า ถ่ายคลิปวิดีโอนะครับผม ในช่องท่องเที่ยวนะครับคอยดูว่าเราจะไป เที่ยวที่ไหนกันนะครับผมเดี๋ยวติดตามได้ในเร็วๆนี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆที่อ่าติดตามนะครับผมนักฆ่าฮานอยนะครับผมหลังจากจบ อ่าคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็อยู่ตอนท้ายนะก็ ไปติดตามดูกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆช่องเที่ยวมั่วไป วันนี้มาดูผลฮานอยนะครับผมกัน สุดตักค่าฮานอยนะครับ เมื่อวานฮานอยพิเศษ <coughs> นะครับสูตรเจ็ดสูตรหกอ่ะ สูตรไหนเป็นยังไงมาดูกันนะครับ ฮานอยสูตรพิเศษนะครับผมเออโทษทีฮานอยพิเศษนะครับสองหนึ่งศูนย์นะครับแปดสี่ เข้าไปที่สูตรหกนะครับหนึ่งศูนย์อ่ะเฮงจริงๆนะครับ แปดสี่เข้าไปที่ฮานอยสูตรเจ็ดนะอ่ะนะครับผม ฮานอย สูตรที่หกนั้นเข้าฮานอยพิเศษหมดเลยนะครับผมทั้งบนและล่างเนาะ ฮานอยปกตินะครับหกห้าเก้าแปดศูนย์นะครับไม่มาสักหน่อยเลยนะครับผม อ่ะมานะครับผม กลายเป็นมาที่ฮานอยสูตรที่เจ็ดนะครับแปดศูนย์นะครับตัวที่เป็นสายแปดนะนั่นเองนะครับมาแปดศูนย์เนาะ ก็ยังมานะ วี ไอ พี ออกอะไรเอ่ยเมื่อวาน วี ไอ พี สองศูนย์สี่หนึ่งนะครับ วี ไอ พี เก้าสองศูนย์ สี่หนึ่ง วี ไอ พี มาสองศูนย์นะครับมาสูตรหกอ่ะ ก็ยังมาทุกหน่อยนะครับผมทั้งสองสูตรนะส่วนหนึ่งสี่นะครับไม่มีมีแค่ศูนย์สี่ แล้วก็หนึ่งมีแค่หกเท่านั้นอีกนะครับหนึ่งกับสี่มาด้วยกัน เป็นอันว่านะครับผม ฮานอยสูตรที่หกนั้นมาพิเศษนะครับ มาที่ฮานอยพิเศษหนึ่งศูนย์นะครับกับแปดสี่ ส่วนฮานอยปกติอ่านะครับผมมาสูตรเจ็ดเฉยเลยนะครับผมแปดศูนย์นะครับห้าเก้าไม่มีนะครับผมเราไม่มีห้าเลยเมื่อวานนะ เมื่อวานไม่มีเลขห้าสักสูตรเลยนะครับผม ฮานอย วี ไอ พี นะครับผมมาสูตรหกทำไมเป็นงั้นไปนะครับ ดังนั้นนะครับผมวันนี้นะครับผมจะเปลี่ยนสูตรนี้แล้วนะครับผมเปลี่ยนสูตรหกบวกหกลบหนึ่ง เปลี่ยนเลยนะครับผมที่มาไม่บอกนะครับอ่ะ บอกไว้เลยนะครับ ที่มาของสูตรนะครับผมไม่ได้บอกนะอ่ะนะครับเป็นสูตรนักฆ่าฮานอยนะครับผมสูตรใหม่เลยแล้วกันนะครับแกะกล่อง วันนี้ได้นะครับผมใครแกะได้นะครับไปแกะเอานะครับห้าบวกแปดนะครับได้เท่ากับห้าบวกแปดได้เท่ากับสิบสามนะครับเพิ่มแต้มไปสี่ ห้านะครับแล้วก็เจ็ดทำเหมือนเดิมนะครับผมได้ เป็นนะครับผมของฮานอยสูตรที่หกเป็นสามห้าเจ็ดนะครับแล้วก็สองศูนย์เก้าแปดนะครับ ฮานอยสูตรเจ็ดก็ใหม่เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าเปลี่ยนสูตรมันก็ต้องใหม่ตามกันนะครับ ได้สองศูนย์เก้าแปดแล้วก็สองสามเจ็ดแปดนะครับอ่ะวันนี้ลองดูนะ ระหว่างนะครับผมสูตรหกสูตรเจ็ดใครจะมานอยไหนกันนะ <coughs> ส่วนเลขเด่นยังเป็นนะครับผมตัวเดิมนะครับผมก็คือ ศูนย์หนึ่งสองสามนะครับ อ่าศูนย์หนึ่งสองสาม ชุดที่เป็นนะครับผมเลขศูนย์นะอ่านะครับเลขศูนย์ ศูนย์หนึ่งนะครับผมศูนย์นะมีศูนย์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 ฝั่งนี้ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ศูนย์หนึ่งไม่มีนะครับหนึ่งไม่มีสองนะครับ สอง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  สอง สอง สองสองสอง สามนะครับ สามสาม ฝั่งที่เป็นเลขสามทางนี้อ่ะ สามนะครับ ตัวเลขที่ชนกันมีไหมนะครับเพ <coughs> มีไหมนะครับผมมี สองสามนะครับ สามศูนย์สามเก้าสามแปดอ่ะ เห็นเด่นๆแล้วนะครับผม ชนกันนะ สามสองสามศูนย์สามเก้าสามแปดนะครับสามสองสามศูนย์สามเก้าสามแปด สี่สองห้าสองเจ็ดสอง มีเจ็ดสองนะครับเจ็ดสองเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดแปดนะครับตัวเลขที่ชนนะ อ่ะตัวเลขที่ชนนะครับผมนี่ สายนี้นะครับตัวเลขที่ชนนะครับเจ็ดเก้าเจ็ดแปด นอกนั้นนะครับผมไม่น่าจะชนกันแล้วแหละนะครับผมน่าจะมากันคนละ คนละทิศละทางแล้วนะครับผมที่ชนกันก็มีอยู่จำนวนแปดชุดนะครับอ่ะ แป๊บหนึ่งนะครับ อ่าฮานอยนะครับผมสูตรนี้ผมลงไว้ท้ายคลิปนะครับใครที่ไม่ได้เข้ามาดูก็ขอเสียใจด้วยนะครับผมเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ อ่าลงข้อมูลกันอยู่ที่ท้ายคลิปวีดีโอนะครับผมที่ลงข้อมูลในช่องท่องเที่ยวเนาะ ห้าหกเจ็ดนะครับห้าหกเจ็ด ดังนั้นชุดที่เด่นนะครับสองห้ามีไหมมีนะครับผมสองหกไม่มีนะครับสองเจ็ด สองห้า สองเจ็ดนะครับ สามห้าสามเจ็ดไม่มีนะครับผม อ่ะมาดูในชุดสรุปกันเลยดีกว่านะครับผม จะได้เข้าใจง่ายๆเนาะ ข้อมูลนะครับผม อ่าข้อมูลนี้นะครับผมสองห้าสองเจ็ดนะเป็นชุดเด่นนะครับผมแล้วก็ อ่ะน่าจะเด่นอยู่ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็สายที่เป็นเลขสามนะครับ สายที่เป็นเลขสามเด่นนะครับอ่ะวันนี้เนาะเรามาดู ของฮานอยกันนะครับผมวันนี้อ่ะ วิเคราะห์กันนะครับผมที่ฮานอยสูตร ปกตินะครับเพราะว่าฮานอยเราเป็นสูตรปกตินะครับผม สามสองนะครับเด่นเห็นนะนะครับ สามสอง หนึ่งห้านะครับหนึ่งห้าไม่มี สองสาม สองสามนะครับผมมีนะครับผมหนึ่งสามไม่มีนะครับ สองห้านะครับเห็นไหมนะครับผมมีสองห้านะครับ สองสี่มีนะครับสองสี่ หนึ่งสี่ไม่มีนะครับ หนึ่งแปดหนึ่งเก้าอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับผมตัวเลขที่นะครับเด่นออกมานะเด่นมานะครับผมเป็น สองสามนะครับ สองห้า สองสี่ เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าไม่มีนะครับฝั่งนี้หนึ่งเก้า สองศูนย์ติดอยู่ฝั่งนี้นะครับสองศูนย์ติดอยู่ฝั่งซ้ายอ่าสูตรเจ็ดนะครับผมสองศูนย์ สองศูนย์นะครับ สองศูนย์ศูนย์สามนะครับผมอ่ะเห็นไหมสองสามศูนย์สาม สามเก้าไม่มีนะครับผมสองเก้าก็ไม่มีนะครับผมสองเก้าไม่มีมีแค่สองเจ็ดแต่สองเก้ามีนะครับผมติดอยู่ที่ฝั่งนี้นะครับ สองเก้านะ อ่ะจะเห็นได้ว่านะครับผมวันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าชุดนะครับฝั่งซ้ายมือ ฝั่งขวามือนะครับผมสามเก้า สี่เก้า ห้าเก้า สามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์นะครับสามเก้านะครับมีนะครับ สามเก้า สามศูนย์นะครับสามศูนย์ สามศูนย์มีนะครับผม ฝั่งนี้นะครับสามเก้า สามศูนย์ สี่เก้ามีนะครับผมสี่ศูนย์มีนะครับสี่เก้า สี่ศูนย์มี สี่เก้า สี่ศูนย์ ห้าเก้ามีไหมครับมีห้าเก้านะครับห้าศูนย์มี ห้าเก้า ห้าศูนย์ดังนั้นนะครับผมฝั่งนี้ก็เด่นหกตัวเหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้ก็เด่นหกตัวเหมือนกันนะครับแต่ ผมจะฟันให้ฝั่งนี้นะครับผม สามเก้านะครับ สามศูนย์ สี่เก้าแล้วก็สี่ศูนย์นะครับผมเป็นฮานอยทั้งหมดนะครับผมฝั่งขวามือนะครับอันนี้เป็นฝั่งซ้ายมือ สองสาม สองห้า สองสี่ สองศูนย์ สองเก้านะครับสามเก้า สามศูนย์ สี่เก้าแล้วก็สี่ศูนย์เป็นฮานอยปกติเนาะฝั่งนี้ นี้มาดูฮานอยพิเศษนะครับผมฮานอยพิเศษนะครับฝั่งขวามือนะครับ หกสามนะครับ หกสี่ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ สี่ชุดนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับผมก็เหมือนกันนะครับผม ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หนึ่งหก แล้วก็หนึ่งเจ็ดนะอ่าทีนี้มาดูข้อมูลสุดท้ายนะครับผม ฮานอย วี ไอ พี นะครับฝั่งนี้นะครับ สี่สอง สี่สาม ห้าสอง ห้าสาม สี่ชุดนะครับฝั่งขวามือฝั่งซ้ายมือนะครับ <coughs> ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า หนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งห้านะครับผมสี่ชุดเหมือนกันนะครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมจะเฮงกันในวันนี้นะครับผม ใช้ข้อมูลนะครับผมในวงกลมปากกาสีแดงนะครับผมแล้วก็ลงมือนะครับจัดการตามใจชอบของเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ก็เป็น ข้อมูลในชุดนักฆ่าฮานอยนะครับนักฆ่าฮานอยนั้นเป็นสูตรนะครับผมที่ลงเฉพาะเจาะจงนะครับผมสูตรฮานอยปกติเท่านั้นนะครับผมเพื่อนๆสมาชิกจะไปเลือกนะครับ ยึดใส่นะครับผมฮานอยอะไรนะครับผมก็แล้วแต่เพื่อนๆสมาชิกนะครับ วันก่อนนะครับหลุดทุกนอยนะครับเมื่อวานก็เข้าทุกนอยนะครับทั้งหลักฮานอยสูตรหกแล้วก็ฮานอยสูตรเจ็ดนะครับ ส่วนนะครับผมวันนี้นั้นจะมาทุกนอยหรือไม่นะเพื่อนๆสมาชิกก็ไปลองวิเคราะห์ดูนะครับในนี้มีตัวเลขที่ท่านชอบหรือไม่นะครับผมก็นำไปใช้งานกันเนาะประมาณนี้นะครับผม ข้อมูลเป็นความน่าจะเป็นนะครับในทางคณิตศาสตร์เท่านั้นขอให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน จงวิเคราะห์แล้วก็พิจารณานะครับตัดสินใจดูให้ดีอ่ะนะครับแคปไปทั้งสามฮานอยนะครับแล้วก็ไปวิเคราะห์พิจารณากันสำหรับวันนี้ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ